สวัสดีครับ ชาวลัคนาแล้วก็ ราศีธนูทุกๆท่านนะครับ กลับเข้ามาพบกันอีกครั้งนะกับเปิดฟ้าส่องดาว EP นี้ก็ยังคงเป็นคำพยากรณ์ประจำเดือนมิถุนายนนั้น เหมาะสำหรับผู้ที่มี ลัคนาสถิตอยู่ที่ธนูนะครับ หรือว่า ผู้ที่เกิดอยู่ในช่วงระหว่างของวันที่ 16 ธันวาคม ไปจนถึงวันที่ 14 มกราคมโดยประมาณของทุกๆปีนะครับ ซึ่งก็คือ คนราศีธนูก็สามารถใช้อ้างอิงดูได้เช่นกันนะครับ สำหรับชาวธนูในเดือนมิถุนายนนั้นนะครับ ก็จะมีดาวโคจรโยกย้ายสำคัญสำคัญอยู่หลายจุดด้วยกัน นะครับ ไม่ว่าจะเป็นพระพุธนะครับ ซึ่งเป็น ทั้งดาวการงานแล้วก็ดาวคู่ครองคู่หุ้นส่วนคู่สัญญา ก็จะมีการขยับเดินหน้าแยกย้ายออกจากดาวคู่ศัตรูอย่างพระราหู นะครับที่ อยู่ในเรือนปุตตะ แล้วก็ถึงแม้ว่าพระพุธท่านจะโคจรเดินหน้าเข้าไปอยู่ในเรือนอริ นะครับแต่ว่าก็จะเป็นแค่ช่วงระยะเวลาสั้นๆเท่านั้นเอง เดี๋ยวช่วงปลายเดือนท่านก็จะโยกย้ายออกไปเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในเรือนปัตตนิแล้วนะครับ และนอกจากพระพุธท่านจะย้ายเข้าไปเป็นเกษตราธิบดีแล้วท่านก็ยังคงเป็น อุดมนรเกณฑ์นะครับขอปัญจมหาบุรุษโยกร่วมด้วย ก็แสดงว่าเรื่องของการของงานต้องมีข่าวดีเข้ามาแน่ๆครับในเดือนนี้ อีกทั้งดาวพระศุกร์อีกดวงหนึ่งนะครับที่ ท่านเป็นดาวโชคลาภลาภะของชาวธนูก็จะโคจรเข้าไปเป็นเกษตราธิบดีร่วมด้วยอีกดวงหนึ่งนะครับแต่ว่าก็ไปอยู่ในเรือนอริรวมไปถึงพระอังคารซึ่งก็เป็นดาวปรุตตะนะครับก็จะขยับเข้าไปเป็นเกษตราธิบดีร่วมด้วย นะครับก็อาจจะเข้าไปช่วงปลายเดือนเนาะดาวพระอังคารและทั้งหลายทั้งมวลเหล่านี้นะครับต่างก็ล้วนแล้วแต่ จะเอื้อให้เรื่องของการของการนั้นมีความสำเร็จ การงานนั้นจะมีความก้าวหน้าเกิดขึ้นมาได้ในเดือนนี้นะครับ ดาวพฤหัสดาววาสนาดาวประจำเนื้อประจำตัวของชาวธนูก็ยังคงเป็นปทุมเกณฑ์นะครับเป็น อุดมเกณฑ์เป็นเกษตราธิบดีแล้วก็ได้ปัญจมหาบุรุษโยคด้วยอีกดวงหนึ่งนะครับก็จะมีความเฉิดฉายรอยเด่นเป็นสง่าอยู่ในเรือนพันธุ ดังนั้นหากมองภาพรวมๆของชาวธนูในเดือนนี้นะครับ ก็อาจจะเป็นช่วงเดือนที่ อาจจะได้เข้าไปข้องแวะยุ่งเกี่ยวหรือว่าได้เข้าไปช่วยดูแลช่วยจัดการอะไรบางสิ่งบางอย่างเกี่ยวกับ เหล่าวงศาคณาญาติหรือว่าคนในบ้านในครอบครัวก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ ก็มีโอกาสที่จะได้เข้าไปคุยกันได้เข้าไปช่วยเหลือ บางสิ่งบางอย่างซึ่งกันและกันนะครับหรือว่าอาจจะได้เข้าไป ข้องเกี่ยวข้องแวะในบางกรณีนะครับและพันธุเองก็แปลว่าบ้านแปลว่าหลักทรัพย์ หรือว่าความมั่นคงของเจ้าชะตาเองดังนั้นช่วงนี้ชาวธนูก็มีเกณฑ์ที่จะได้เข้าไปจัดการเกี่ยวกับหลักทรัพย์ของตัวเองนะครับไม่ว่าจะเป็น ทั้งของตัวเองแล้วก็ของคนในครอบครัวของคนในบ้านร่วมด้วยก็ตามแต่นะครับ เช่นก็อาจจะมีธุระบางเรื่องที่ต้องได้ไปจัดการภายในครอบครัว อาจจะเป็นเรื่องของอสังหาหรือว่ารถลายวดยานพาหนะก็เป็นไปได้เช่นกันนะ หลายคนอาจจะมีเรื่องของการซื้อขายบ้านที่ดิน หรือว่าอาจจะมีการโอนการแบ่งการจัดสรรปันส่วน หรือเกี่ยวกับมรดกนะครับ หรือแม้แต่การนำเอาไปทำธุรกรรมทางการเงินบางสิ่งจดจำนองพวกนี้ ก็อาจจะมีด้วยเช่นกันนะครับ ดาวพันธุเป็นเกษตรนั้นมันก็อาจจะ เป็นช่วงที่ชาวธนูหลายๆคนนะดูจะมีภาระที่ต้องดูแลหรือว่ามีความรับผิดชอบค่อนข้างที่จะ เยอะอยู่พอสมควรนะครับ วิถีชีวิตวิถีทางความคิดแล้วก็ การงานภาระความรับผิดชอบอาจจะยังมีความเหน็ดเหนื่อยอยู่นะในเดือนนี้แต่ว่าความก้าวหน้าเองมันก็จะมีมากขึ้นเร็วขึ้นตามมาด้วยเช่นกันนะครับไม่ได้เหนื่อยอย่างเดียวดาวพันธุกับดาวประจำเนื้อประจำตัวนั้นท่านเป็นดาวดวงเดียวกันนั้นก็คือดาวพฤหัสเมื่อดาวพฤหัสมาเป็นตำแหน่งที่มีความโดดเด่นแล้วก็ มีความอุดมสมบูรณ์นั้นก็จะส่งผลให้เจ้าชะตาในช่วงนี้นะครับก็จะมีความคิดความใฝ่ฝันมีความมุ่งมั่นที่จะประสบผลสำเร็จในชีวิตเป็นพิเศษนะไม่ว่าจะเป็นคุณน้องคุณหนูที่ยังคงอยู่ในวัยร่ำวัยเรียนเองก็ตามแต่ช่วงนี้ก็อาจจะมีความมุ่งมั่นและก็ความคาดหวังถึงผลลัพธ์ทางการเรียนเป็นพิเศษเลยทั้งเรื่องติวเรียนเสริม ทั้งในเวลานอกเวลาออฟไลน์ออนไลน์ลองเอาไปสังเกตดูได้เถอะคุณน้องคุณหนูนะ และจุดที่ดีในดวงชะตาเดือนนี้นะครับก็คือถึงแม้ว่า อาจจะมีความยากและต้องอาศัยความเพียรอยู่บ้างไม่น้อยก็ตามแต่นะครับแต่ว่าก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นมาได้และก็ความสำเร็จอันเกิดขึ้นมาจากนะครับ 1 ความเพียรความสม่ำเสมอของตัวเอง และก็2นะครับบุคคลรอบข้างเองก็ล้วนแล้วแต่ต่างจะให้การสนับสนุนไม่ว่าจะเป็นคุณครูเป็นเพื่อนที่ร่วมเรียนห้องเดียวกันคลาสเดียวกันดังนั้นคุณน้องคุณหนูต้องขยันเข้าหาคุณครูนะครับต้องขยันถามขยัน ที่จะโต้ตอบขยันเข้าหาเพื่อนด้วยนะอย่าอยู่นิ่งอย่าอยู่เฉยแนวทางการเรียนต่างๆรูปแบบการตอบโจทย์รูปแบบการทดสอบหรือว่าการบงการบ้านอะไรเองก็แล้วแต่จะอยู่ในกลุ่มเพื่อนกลุ่ม ที่เรียนด้วยกันนั่นแหละครับนะต้องขยันเข้าไว้ และก็เช่นเดียวกันนะครับกับชาวธนูที่ยังคงอยู่ในวัยทำงานเองก็เช่นเดียวกันช่วงนี้จะมีความมุ่งมั่นมีความคาดหวังในความก้าวหน้าในอนาคตของตัวเองเป็นพิเศษอย่างที่ได้บอก ดาวพระอังคารกับพระราหูอยู่ร่วมเรือนกันเป็นคู่ธาตุลมแต่ก็อยู่ในเรือนธาตุไฟ แต่จุดที่ดีก็คือท่านเป็นธาตุที่ช่วยส่งเสริมซึ่งกันและกันนะครับโหมกระหน่ำทำให้ไฟนั้นมีความรุนแรง แถมยังตรีโกณถึงลัคนาด้วยเป็นการตรีโกณร่วมธาตุ ดังนั้นนะครับมิถุนายนชาวธนูจะกระตือรือร้นเป็นพิเศษอย่างที่ได้บอกมานั่นแหละครับ อยากที่จะประสบความสำเร็จในชีวิต อยากที่จะมีชีวิตที่ดีขึ้นมั่นคงขึ้นกว่าเดิม อยากที่จะเปลี่ยนแปลง อยากที่จะมีงานดีๆทำดังนั้นจึงพยายามที่จะมองหาแหล่งทำเงินใหม่ๆ แหล่งสร้างรายได้ใหม่ๆ เพิ่มเติมเข้ามาให้กับตัวเองนะครับ มันจะเป็นลักษณะอย่างนั้น แต่ก็เอาละจุดที่อยากจะให้ระมัดระวังในเดือนนี้ก็คือเรื่องของ ความใจร้อนของตัวเองนะครับ เพราะว่าการที่ดาวคู่ธาตุลมท่านเข้ามาร่วมตรีโกณกับธาตุไฟนั้น เจ้าชะตาจะมีความมุ่งมั่นและก็เร่งรีบเป็นพิเศษ แต่หากพิจารณาในมุมของการงานเนี่ยถึงแม้ว่าผมจะบอกว่า อาจจะมีความสำเร็จดี แต่ว่ามันก็มักจะมีอุปสรรคมีโจทย์มีปัญหาเข้ามาให้ได้แก้ไขก่อนที่จะสำเร็จเสมอนะครับ โดยเฉพาะช่วงครึ่งเดือนแรกนะประมาณวันที่ 1 ถึงวันที่ 16 เนี่ย นอกจากดาวการงานจะอยู่ในเรือนอริแล้ว ดาวราภะก็ยังมีความไม่สม่ำเสมอด้วยนะครับ มันคล้ายๆกับ มันติดติดขัดขัดอะไรบางสิ่งบางอย่าง หรือว่ากำลังรออะไรบางอย่างอยู่ทำให้การดำเนินการมันเป็นไปด้วยความล่าช้า หรือก็อาจจะมีการแก้ไขงานแล้วแก้ไขงานอีก หรือตามงานแล้วตามงานอีกก็ตามแต่นะครับ โดยเฉพาะงานที่ อาจต้องอาศัยเรื่องของการเจรจาต่อรองการพูดการคุยการประสานงาน หรืองานที่มันเกี่ยวข้องกับเอกสารสัญญาเหล่านี้แหละครับ ต้องรอบคอบแล้วก็ตรวจสอบให้ดีเข้าไว้นะครับ เพราะว่ามันก็มีเกณฑ์สูงมากเลยทีเดียวเดือนนี้ที่จะมีการลักษณะ งานลักษณะในเรื่องของเอกสารหรือว่าการลงนามการกรอกข้อมูลการขีดการเขียนค่อนข้างที่จะมีเยอะอยู่พอสมควร ก็ต้องระมัดระวังความผิดพลาดเข้าไว้นะครับ หรือว่าความล่าช้าในบางจังหวะให้ดีก็แล้วกันนะครับ และสิ่งที่ผมพอจะแนะนำให้ได้ก็คือธนูต้องรู้จักรอให้ได้นะครับ คือต้องเข้าใจนะว่าไฟแห่งความมุ่งมั่นในใจของชาวธนูนั้น ค่อนข้างที่จะร้อนแรงเป็นพิเศษ แต่ว่างานมันจะเป็นในลักษณะของ จุกจิกยุ้มยิ้มไม่ทันใจอยู่สักหน่อยนะครับ ในบางช่วงบางจังหวะ ก็ต้องคอยแก้ไขปัญหาไปพลางๆ แล้วก็เดินหน้าไปพลางด้วย โอ้ยระมัดระวังความอึดอัดอารมณ์มันจะเสียทำให้เกิดความหงุดหงิด เกิดความเครียด เดี๋ยวโรคกระเพาะจะถามหานะครับ เพราะความเครียดมันจะลงกระเพาะ นะครับ เตือนกันเอาไว้ก่อน ดังนั้น อะไรที่ยังทำไม่ได้นะครับ มีความจำเป็นที่ต้องรอก็ต้องรอนะ โดยเฉพาะบางเรื่องที่มัน มีเรื่องของการเงินเข้ามาเกี่ยวข้องหรือว่ารายจ่ายเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยนะครับ ต้องบริหารให้ดีเลยล่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ด้วยดาววาสนาท่านเป็นปทุมเกณฑ์ มีเสน่ห์อยู่ในตัวผู้หลักผู้ใหญ่ให้การอุปถัมภ์คนรอบๆตัว ก็จะให้การช่วยเหลือเป็นอย่างดี ต่อให้งานมีอุปสรรคหรือว่ามี ภาระมีปัญหามากอย่างไรก็ตามแต่คนรอบๆข้างคนรู้จักคนใกล้ชิดผู้หลักผู้ใหญ่ที่ ตัวของชาวธนูนั้นให้ความเคารพเขาเหล่านั้นแหละครับ ต่างก็พร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือให้การ support เท่าที่เขาจะทำได้เป็นอย่างดีเลยล่ะ ดังนั้นติดขัดอะไรนะครับ พยายามเข้าหาที่พึ่งนะครับ ใครที่ทำงานคนเดียวก็อาจจะเหนื่อยหน่อยนะเดือนนี้นะ แต่หากใครที่ทำงานกันเป็นกลุ่มเป็นทีมนะครับ มีคนที่ให้ความช่วยเหลือเยอะก็จะมีความสำเร็จมากเลยทีเดียวในเดือนนี้นะครับ ในส่วนผู้ที่กำลังมองหางานอยู่นะครับ หรือว่าอยากจะริเริ่มธุรกิจกิจการบางสิ่งบางอย่างเป็นของตัวเองในเดือนนี้เนาะก็มีโอกาสที่จะได้งานตามที่หวังนะครับ หรือแม้แต่เรื่องของการแข่งขันใดๆก็ตามแต่ มันก็มีโอกาสที่จะประสบผลสำเร็จหรือว่าชาวธนูนั้นจะมีความชนะได้สูงนะครับ ก็จะได้งานที่ตัวเองนั้นชอบนะครับ งานที่ตัวเองนั้นถนัด และยิ่งได้ทำงานที่รักก็จะรักในงาน มันก็จะยิ่งก่อเกิดในเรื่องของ พลังแห่งการสร้างสรรค์นะครับ เกิดความคิดริเริ่มเกิดไอเดียแปลกๆใหม่ๆนะครับ ที่มีการพลิกแพลงแล้วก็นำเอามาร่วมกันกับงานนะครับ เอามาปรับใช้ มันยิ่งทำให้ผลงานของชาวธนูนั้นมีความเจิดจรัสโดดเด่นเป็นพิเศษมากขึ้น และเดือนนี้นะครับ พระอาทิตย์ร่วมพระพุธอยู่ในคู่สัญญานะครับ อยู่ในเรือนคู่สัญญา เล็งกันกับลัคนาจุดเกิด เดือนนี้ก็อาจจะได้เข้าไปเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับเรื่องของเอกสารสัญญา หรือว่าการลงนามอะไรบางสิ่งบางอย่างนะครับอาจจะเป็นการขอวีซ่าการซื้อประกันหรือว่าการทำเรื่องขออะไรบางอย่างทางเอกสารทางราชการเหล่านี้มันก็มีโอกาสมากเลยทีเดียวนะครับ และนอกจากนี้นะครับ อิทธิพลจากดาวคู่ธาตุลมที่อยู่ในเรือนปุตตะนะครับ ก็ยังจะส่งผลดีให้กับเจ้าชะตาได้หลากหลายรูปแบบนะครับ หลายท่านหลายครอบครัวเนี่ยก็อาจจะได้สมาชิกใหม่เข้ามาในบ้านนะครับ หรือว่ามีเราบริวารบุตรหลานมาหา คนในบ้านตั้งครรภ์นะครับ หรือรวมไปถึง ตัวของเจ้าชะตาเองด้วยนะครับ ก็อาจจะได้สัตว์เลี้ยงใหม่ๆเข้ามาดูแลเพิ่มเติมนะครับ หรือว่าเหล่าบริวารบุตรหลานนำข่าวดีๆ มีความภาคภูมิใจเข้ามาให้แก่เจ้าชะตา รวมไปถึงอาจจะเป็นจังหวะที่เจ้าชะตานั้นอาจจะได้เดินทางเพื่อพักผ่อนหย่อนใจผ่อนคลายออกไปหาอะไรอร่อยๆทานกับคนสนิทกับเพื่อนนะครับ ก็จะมีทั้งมิตรเก่ามิตรใหม่คอยห้อมล้อมรอบตัว และก็อาจจะยังมีลาภปากด้วยนะ หรือได้รับของฝากจากใครบางคนอีกด้วยนะครับ ส่วนประเด็นทางการเงินนั้นต้องบอกอย่างนี้นะครับ ชาวธนู พระเสาร์ซึ่งเป็นดาวการเงินของชาวธนูเนี่ยจะเริ่มโคจรถอยหลังตั้งแต่วันที่ 6 มิถุนายน ไปจนถึงวันที่ 9 ตุลาคมเป็นระยะเวลา 125 วันนะครับ ดังนั้นช่วงนี้ชาวธนูก็อาจจะมีความเครียด เกิดความวิตกกังวลในเรื่องของค่าใช้จ่ายหรือว่าการบริหารเงินอยู่นะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ พระเสาร์ดาวการเงินท่านก็ยังคงอยู่ในบ้านของตัวเองนะครับ ไม่ถึงกับถอยหลุดออกจากความเป็นเกษตราธิบดี ดังนั้นผมก็มองว่าไม่น่าจะมีปัญหาทางการเงินใดๆนะครับหรือความเครียดความกังวลใดๆที่ มันพึงจะเกิดขึ้นมา มันก็สามารถที่จะผ่านไปได้นะครับ จะไม่ก่อให้เกิดปัญหาความเสียหายใดๆ จะมีคนคอยช่วยเหลือจะมีแหล่งทุนภายนอกคอย support ช่วยเหลือเข้ามาในยามฉุกเฉิน แม้แต่รายได้ที่เจ้าชะตาหาได้เข้ามานะครับ พึงรับเข้ามาก็ยังพอที่จะหาได้อยู่นะครับ เพียงแต่ว่าการลงทุนการซื้อของพวกรายรับรายจ่ายการวางแผนบริหารเหล่านี้ต้องดูแลให้ดีๆก็แล้วกันนะครับ ในช่วง 125 วันดังที่ผมได้เอ่ยมา เหตุที่มันจะเกิดมันก็จะเป็นในลักษณะนะ 1 เกิดรายจ่ายฉุกเฉินเป็นรายจ่ายที่ไม่ได้คาดคิดไม่ได้วางแผนเอาไว้แล้วเป็นรายจ่ายที่ หลีกเลี่ยงไม่ได้ด้วยนะครับ 2. รายรับบางช่วงนะครับ หรือว่าบางช่องทางเนี่ยอาจจะเกิดการล่าช้าได้ หรือว่า บางจังหวะเนี่ยรายได้มันอาจจะมีความ ไม่สม่ำเสมอมันอาจจะลดน้อยลงนะครับ ไม่ได้เท่าเดิมทำให้ผิดไปจากเป้าที่วางแผนเอาไว้ ดังนั้นเหตุการณ์ฉุกเฉินหรือว่าฉุกละหุกมันจึงอาจจะเกิดตามมาได้นะครับ ในช่วงระยะเวลาสั้นๆ แต่พอแก้ไขแล้วสถานการณ์มันก็จะค่อยๆ ปรับตัวดีขึ้นทีละเปาะทีละข้อไปเองนะครับ ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร แต่ว่าเอาเป็นว่าการเงินก็น่าจะมีเรื่องให้ต้องได้แก้ไขให้ต้องได้บริหารอยู่ในช่วงจังหวะนี้เนาะ ช่วงวันที่ 1 ถึงวันที่ 16 เนี่ยภารกิจการงานยังคงมีความจุกจิกนะ มีภาระที่ต้องได้เข้าไปดูแลเป็นพิเศษอยู่หลายจุดหลายมุมเลยทีเดียว แต่พอข้ามมาตั้งแต่วันที่ 17 เป็นต้นไปถึง 30 การงานจะเริ่มเข้าที่เข้าทางมากขึ้นนะครับ ความคล่องตัวจะเริ่มดีขึ้นเป็นลำดับลำดับนะ ส่วนการเงินเองก็มีรายจ่ายแทบจะตลอดทั้งเดือนเลยนะครับ ถึงแม้ว่ารายรับเองยังคงมีอยู่ แต่ว่ารายจ่ายมันก็ค่อนข้างที่จะมีมากเป็นพิเศษในช่วงนี้นะครับ ต้องบริหารจัดการวางแผนให้ดีอย่างที่ได้บอกนะ ถึงแม้ว่าอาจจะไม่ถึงกับขัดสนติดขัดมากแต่อย่างใดก็ตามนะครับ แต่ว่ามันก็อาจจะส่งผลไปถึง การลงทุนของตัวคุณเองอยู่นะครับ เข้าต้นเดือนมาเนี่ยเกณฑ์เกิดรายจ่ายมันก็มีเข้ามาพร้อมๆกันเลยนะ ถึงแม้ว่าประมาณตั้งแต่วันที่ 7 ผ่านพ้นไปแล้วคุณก็อาจจะเริ่มหันมาวางแผนทางการเงินได้ดีขึ้น แต่ว่ากลับมากลางๆเดือนประมาณวันที่ 15 ถึง 18 ช่วงนี้ เกณฑ์เกิดรายจ่ายก็มีเข้ามาเยอะอีกนะครับ ฉะนั้น ตั้งแต่ต้นเดือน เรื่องการใช้จ่ายก็อย่าได้ชะล่าใจนะครับ แต่ก็มีโอกาสจะมีแหล่งทุนจากภายนอกเข้ามาช่วยขับเคลื่อนนะครับ เข้ามาทำให้ระบบทางการเงินของคุณนั้นมีความคล่องตัวมากขึ้น โดยเฉพาะประมาณช่วงวันที่ 26 ผ่านพ้นไปแล้วนะครับ ส่วนประเด็นความรักนั้นนะ ช่วงนี้คนที่มีคู่นะครับ ก็คุยกันมักไม่ค่อยที่จะได้นานมากนักสักเท่าไหร่นะ มีเหตุให้ต้องเกิดปากเสียง หรือว่าขัดกันมีความไม่สามัคคีกันอยู่ในนั้นนะครับ แล้วก็อาจจะด้วยความเครียดหลายๆสิ่งหลายๆอย่างรอบด้านเนี่ย จึงมักจะทำให้ทั้งตัวของชาวธนูเองหรือแม้แต่อีกฝากฝั่งหนึ่งของคนรักเองก็ตามแต่ก็มักจะใช้อารมณ์นำเหนือเหตุผลอยู่บ่อยครั้งนะครับ คู่ไหนที่ต้องอยู่ห่างไกลกันเนี่ยคงจะไม่เป็นอะไรมากมายมากนะครับ แต่ว่าหากอยู่ใกล้กันก็ต้องระมัดระวังการใช้คำพูดการใช้อารมณ์ให้ดีหน่อยนะ หากเห็นว่าฝ่ายใดฝ่ายไหนเริ่มที่จะมีอารมณ์ร้อนเริ่มที่จะขึ้นมานะครับ อีกฝ่ายหนึ่งก็ต้องยอมถอยยอมลดลงนะ อุณหภูมิมันก็จะสงบลงเอง แต่จริงๆแล้วนะ ไอ้ประเด็นที่มันขัดแย้งกันเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรเลย บางทีมันก็เป็นแค่เรื่องขี้หมูราขี้หมาแห้ง เพียงแต่ว่ามันโมโหมาจากเรื่องอื่นไง แล้วมันก็มา ลามปามระบายอารมณ์ผ่านไปหมดนะครับ ก็ขอให้พยายามใช้เหตุผลคุยกันให้มากๆก็แล้วกันเนาะ1 ถึง 16 นะครับ ช่วงนี้พยายามประคับประคองด้านอารมณ์กับคู่ครองให้ดีก็แล้วกันนะครับ บางทีมันก็ไร้เหตุผลไร้รูปแบบต้องทำใจนะช่วงนี้ แต่อย่างไรก็ตาม ก็ยังคงย้ำว่าไม่ใช่เรื่องใหญ่นะครับ และก็ความรักเองเนี่ยจะเริ่มหันกลับมาลงตัวกันมากขึ้นตั้งแต่วันที่ 17 เป็นต้นไปนะครับ หากก่อนหน้านี้คู่ไหนมีเรื่องงอนกันนะห่างหายห่างเหินกันไป เดี๋ยวหลังวันที่ 17 ผ่านพ้นไปแล้วก็จะกลับมาคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่กับคนโสดในเดือนนี้นะ มีเกณฑ์ที่จะมีโอกาสเจอรักพุ่งชนแบบเร่งด่วนเลยนะครับ ชาวธนูคนโสดก็มีโอกาสจะได้แฟนได้คู่นะเดือนนี้นะ และมันก็อาจจะเป็นเดือนที่อาจจะมีใครบางคนพยายามเข้ามาตีสนิทหรือว่าเข้ามาพยายามสานสัมพันธ์กับเจ้าชะตาด้วยนะครับ และที่สำคัญนะความสัมพันธ์มันก็จะเป็นไปอย่างรวดเร็วก้าวกระโดดด้วยนะครับ ช่วงครึ่งเดือนแรกมันก็อาจจะยังคงไม่ลงตัวมากนักละ แต่ว่ามันจะมาเห็นผลหรือว่ามีบทสรุปในช่วงครึ่งเดือนหลังนะครับ เอาก็คงจะฝากกันไว้เท่านี้ก่อนนะครับกับชาวธนู ยังไงก็ขอบพระคุณทุกๆกำลังใจนะครับ ขอบพระคุณมากๆกับผมก็ขออวยพรให้มิถุนายนนั้น ก็เป็นเดือนที่ดีของชาวธนูนะครับ ขอให้มีโชคมีลาภในทุกๆด้านเลย การงานหรือว่าธุระปะปังอะไรก็ขอให้มีความสำเร็จนะครับ เกิดผลลัพธ์ที่ดีขึ้นมา การบริหารเงินการลงทุนก็ขอให้ผ่านไปได้ด้วยดี แล้วก็มีกำไรตอบแทนกลับมาเยอะๆนะครับ สุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงกันทุกๆคนเลยนะครับ สวัสดีครับ